ทักทายสบายดีอยู่ดีไม่แห้งครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ครัวพ่อหมานกระดองหมูหวานครับแล้วกับพี่น้อง เอฟ ซี Facebook ครัวพ่อหมานกระดองหมูหวานครับพาพี่น้องเข้าป่าอีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมเอางัว ไปลามไว้นะครับกับมาหาอาหารสะก่อนนะครับกินข้าวกินน้ำแล้วบายๆจังสี่ไปปล่อยเลี้ยงนะครับมื้อนี้เข้าป่า อยากกินแกงหน่อไม้นะครับผมอืมอยากกินแกงหน่อไม้ครับหน่อไม้ธรรมชาตินะครับเพราะว่าอุบล ฝนเริ่มมาแล้วนะครับแต่ว่า ยังบ่ทันได้หงไห้หน้าหงแต่น้ำบวกน้ำหยังพ่อได้ให้งัวกินน้ำครับเฮาสิหมานบ่มื้อนี้นะครับ เอาซ้ำพ่อแกงนี่ล่ะคันบ่มีแหนงบ่มีนอก็เอาแหนงเอาเตาไปซะนะนะฮะเดี๋ยวไปหาเบิ่งครับหน่อไม้ธรรมชาติครับผม หน่อไม้น้ำห้วยน้ำหองครับ หน่อไม้น้ำห้วยน้ำหองครับพี่น้องครับ มันสิเกิดอยู่น้ำห้วยครับเฮาสิหายาวไปจนพุ่นนะครับยังคันได้มีไผมาหาดอกครับเพราะว่าเขาเจ้าว่าบ่ทันได้ออก อันนี้จะเป็นห้องครับเวลาฝนตกน้ำจะอยู่พี่ได้ครับพี่ ขามบ่ได้ครับ หาเบิ่ง บัดเทื่อพ่อได้แกง ยังไม่มีใครมาหาเลยนะครับฤดูกาลนี้ มีแต่ผมนี่ละมานะครับ สิพ่อได้แกงอยู่บ่ เอาพี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ปาดโถ หน่อไม้ธรรมชาตินะครับนี่ หน่อไม้ธรรมชาติพี่น้อง โอ้คืองามแท้ งาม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  เดี๋ยวเนี่ยอ่าขออนุญาตตัดนะครับผม โอ้งามงาม ถือว่าหน่อใหญ่ครับ ถือว่าหน่อใหญ่ครับพี่น้อง โอ้งามพี่น้องงาม หน่อไม้ธรรมชาตินะครับ หน่อไม้ธรรมชาติครับผม โอ้งาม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  งามงามงาม ป๊าดพี่น้องจนยาวไหม นี่ จนยาวครับ จักลอยออกแต่ยามใดนี่ นอนี่ครับนี่นี่นี่ หน่อไม้ได้ครับนี่นี่หน่อไม้ครับ หน่อไม้หน่อไม้ จนยาวไหม เออ บ่มีไผมาหา เดี๋ยวผมสิหักเอาก่อน ถ้าเป็นหน่อยาวๆแบบนี้เราก็ เอาไปเผาไฟไว้ถ้าซุปก็ได้ครับ เอาไปเผาไฟถ้าซุปก็ได้ครับถ้าเป็นหน่อยาวๆครับ มาพออีกหน่อหนึ่งครับยาวอีกละพี่น้อง ยาวอีกแล้วครับเพราะว่ามันฝนบ่ทันตกเลยครับอุบลเพิ่งจะตก ตกก็บ่ถึงกับว่า ในน้ำในในครับนี่ หน่อนี่ยาวอีกแล้วครับนี่ ผมหักเอาไว้ นี่หน่อนี่ มันที่ละน้ำครับมีแต่น้ำด้วยนี่นี่ น้ำครับ แบบนี้สิไปเผาไว้ถ้าสุบครับ แบบนี้สิไปเผาไว้ถ้าสุบพี่น้อง มาพออีกแล้วพี่น้อง โอ้หน่อไม้เริ่มออกกับตัวนี้ เริ่มออกแล้วนะครับ พอดีเลยพอดีตัดเอา อุ้ย พี่น้อง สองนอแกงอีมได้นี่ครับคันผู้เดียวกับนอหนึ่งแกงอีมเลยครับ ใหญ่คักใหญ่แน่ไหม หน่อไม้ธรรมชาติครับ อย่างมันแรงหลายพี่น้องเนี่ยหน่อไม้ได้นี่ครับ หัวกระถือฝนทรงเสมอครับ อันนี้เป็นเพียครับเป็นเพีย เป็นเพีย เออ แล้วก็นี่ นี่ก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับนี่นอนี่ แต่ว่าเขาบ่เอาดอกมันส่งสิเอายากเขาบ่ได้เอาเสียมมาครับถ้าได้เอาเสียมมามันสิซับได้อยู่ นะ เทิงๆนี่ก็แม่นครับขาวๆเพียจับครับเพราะว่าฝนพรมาถ้าฝนมาเพียสิออกครับ ฮะ นี่ เอาไม่บ่นี่ เอา เอานอนนั่งดิน นอนนั่งดินนอนนั่งดิน เนี่ย เอา เออ โอ้ยอย่าในหาเสียมมาอยู่ครับ เนี่ยงามได้นี่ครับงามงามตุ่มจะออกหวานๆครับ <coughs> โอ้ หน่อนางดินครับพุ่นพี่น้อง ไม่ธรรมดาดิ ฮะ ฮะ แล้วก็นี่อีกหน่อนึงครับพี่น้องครับ นะอยู่ใกล้ๆกันครับ โอ้ยหนาม เอามือเขาบ่ถึกมองนี่ แขนสอยไว้เด้นี่ พี่น้อง นี่ก็บ่ธรรมดาครับนี่ บ่ธรรมดาคือกันครับบ่แม่นหน่อน้อยๆไหม แต่หน่อส่ำแขนนี่นะครับ อื้อ ถือช่วงถือจังหวะอีกแล้วนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาตัดกันนะครับ นี่ หน่อนี่โอ้เป็นตะแกรงแสบหลายพี่น้อง เฮ้ยพี่น้องเอ้ย หน่อนางดิน แกงแซ่บครับแบบนี้อ่อนหอมครับแต่ว่าต้องต้มให้จืดด้วยครับจืดยากครับหน่อไม้ธรรมชาติครับจืดยาก เดี๋ยวมาเอาหน่อที่สองครับ โอ้คันเด คันเดเสียมมานำนี่สุดยอดเลยพี่น้องเสียเอาง่ายอยู่ครับสับโปะสับโปะเลย โอ้ยพี่น้อง ปาด เสียบแขนผมบางทีล่ะซ้ำกำปั้นนี่นะครับ เออ โอ้ หน่อไม้ธรรมชาตินะครับ นี่ คักวะ คักวะพี่น้อง เฮ้ยเกือบผ่านตัวนี้ เห็นป่ะพี่น้องเขียวๆครับ โอ้ถือฝนสองสามมือนี่ครับ ผมก็เที่ยวมาจอบอยู่เด้ เที่ยวมาจอบอยู่ครับ นี่หัวก็ถือฝนสองสามมือนี่เด้ครับ ออกไหม นี่เมืองล่ำมันครับล่ำมัน หน่อไม้ข้างห้วยนะครับแต่ว่ามันมันมันอาจจะสมบูรณ์แล้วนะครับ น่าจะสมบูรณ์ครับ น่าจะสมบูรณ์ เลย หน่อใหญ่ครับ ใครอยู่เขาออกอยู่บ่บ่หกบันไดครับ ออกบ่หกออกบ่หก ใครอยู่ออกบ่หกนะฮะเดี๋ยวผมสิ ตัดก่อนนะฮะ หน่อไม้แบบนี้เหมาะ กับต้มกับแกงอะไรเฮ็ดหน่อไม้ส้มครับเฮ็ดหน่อไม้ส้มจะดีครับเพราะมันแข็งนะฮะเนื้อมันจะบ่ บ่อ่อนคือพวกหน่อไม้เลี้ยงนะครับ เอาเสียมมานี่สับปบสับปบเลยแล้วครับนี่ สบายเลย นี่อีกแล้วพี่น้อง <laughs> สับกำปั้นครับ งาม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  เห็ดหน่อไม้ส้มก็ดีครับหรือว่าสินึ่งไว้ ปาดนอนี่ ปาดพี่น้อง มาออกคักออกแน่แท้ออกพร้อมกันคักแน่แท้ครับ ปาดติโถนี่ เอ้ย คักล่ะ อืม โอ้ย หน่อไม้ธรรมชาตินะพี่น้อง หน่อไม้ธรรมชาติหน่อไม้น้ำห้วยน้ำห้องอ่ะล่ะครับแต่ว่ามันหน่อใหญ่นะครับผมโพดเนาะโพดโพครับโพดโพ ดีอยู่ที่ เพิ่นอยู่หม่องเฮาเอาง่ายครับ เพิ่นบ่ได้อยู่โหกแห้ง บ่ขี้ลายเด้อพี่น้องส่ำแขนผมพุ่นนี่ขนาดน้อน้อยเด้อนี่ครับโอ้งามหลาย ปาดพี่น้องกอเดียวไหม กอเดียวครับ เอ้ย กอเดียว นะฮะเอาไปเลยเกาะนอหนึ่งครับมันอยู่ในครับ มื้ออื่นสิหาด้ามเสียมยาวๆมานำ นะกอเดียวได้นี่พี่น้องมาเบิ่ง เบิ่งหน่อไม้กอเดียวพี่น้อง กอเดียวได้นี่ครับ นี่ นอรุ่นเดียวกันเลยครับมีสองนอนี่แหละออกก่อนโม ก็สิออกก่อนฝนมาอยู่นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนอครับอีกนอหนึ่งเอาบ่ได้ครับ พี่น้อง นอนกอที่สองครับกอที่สอง กอที่สองพี่น้อง ว่าสิมาหาพอได้แกงกินข้าวเที่ยงครับบ้านบ้านออกครับเพราะก็ถือฝน นะฮะ จะได้มาลอยออกคักแน่แท้นะครับนี่คือกอที่สองนะครับ ส่วนกอแรกจะอยู่พุ่นครับ กอแรกนะฮะ โอ้ยจะเป็นโพดพี่น้องเลย นอใหญ่คักใหญ่แน่ นะ หาหน่อไม้สองกอซะ ซ้ำสองกอนะครับ บ่แม่นหน่อไม้ปลูกอรวดนะครับ นึกว่าหน่อไม้ปลูกนะครับ นี่ล่ะผลงานพี่น้อง ว่าสิมาหาพ่อเด็กแกงครับแกงกินข้าวเที่ยงแล้วก็ไปปล่อยงัวเลี้ยงนะครับผมปรากฏว่า ถูกที่ถูกเวลาอีกแล้วนะครับผมม้วนนี้ผมสิเผาไว้ถ้าซุปนะครับส่วนม้วนนี้ครับส่วนหนึ่งสิแกงครับแล้วก็สิ นาสิหนึ่งไว้ครับนาสิหนึ่งไว้ หรืออาจสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มก็ได้นะครับ เฮาสิเมื่อนะครับปัจจุบันนี้นะครับผม ขอบคุณกับการ ติดตามรับชมนะฮะฝากดูแลช่องน้ำเด้อพี่น้องเด้อหาอยู่หากินวิถีไทยบ้าน วิถีอีสานวิถีไทอุบลนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้านะฮะแต่ว่า หน่อไม้นอนี่นะครับม้วนนี้เขาสิเอาไปแกง แกงกินข้าวเที่ยงแล้วก็จังไปปล่อยงัวเลี้ยงนะครับติดตาม ต่อเนื่องเลยเลยนะครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมนะฮะอยู่ดีมีแห้งครับ